เติบมาแล้ว
สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับผม ตอนนี้เสนอตอน
ของพระองค์
ต้มปลาค่อ ต้มส้มปลาค่อครับผม
พระโปลสนกผู้เป็นน้อง
ครับผม
ต่อมาเมื่อ
หลังจากน้ำเดือดจะเอาปลาลงนะครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่ง มันจะได้บ่คาวครับผม
และก็ตั้งพระโปลสนกเป็นพระอุปราช ในสมัยนั้นพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในครรภ์ของ
ก็โลละ 120 ครับ
เชื่อคำของอำมาตย์
ครึ่งโล
พระอริ
สามโตครับผม
ได้จับพระโปลสนกขังไว้ ย้อนเกรงว่า
พอได้ใส่ซ้อครับผม
ต่อมาพระ
ก้างก็ได้ให้แมวครับ
ออกไปได้จึงได้
ได้กินทั้งคนได้กินทั้งแมวครับ
ยกทัพมาชิงบัลลังก์คืน ในขณะ
ครับ นั่งเฝ้าอยู่ จอมอ่อนคาบไปเลยว่าเฒ่า มืดวางได้เนี่ยครับ ได้ญาติเอา
หนีออกจากพระนครได้ทันเวลา ก่อนที่พระเจ้าโปลสนก
ดื้อคักบักอ่อนเนี่ย
เข้ายึดพระนคร
จอมอ่อนเนี่ย
ก็เลยได้จำแลงเพศเป็นคนขับเกวียน นำส่งเสด็จพระนางจนถึงเมืองกาลจำปากะภายในมื้อเดียว พระนางก็เข้าพักที่ศาลาฮิมทางหม่องหนึ่ง ขณะนั้นอาจารย์ทิสาคนเดินทางมาพ้อเขา เกิดความเมตตาเหลือตนสงสาร ก็เลยรับพระนาง
ต้มส้มปลาค่อครับผม
ก็พาไปอยู่กับครอบครัวตน
เครื่องปรุงก็มีสีมะเขือเทศ
กับประสูติพระโอรส
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ต้นผักหอมครับ หัวผักหอม ใบผักหอม โรยหน้าครับ กับข้าวครับผม
น้อยผู้อื่นๆ เมื่อเขาทะเลาะกับเด็กน้อยเหล่านั้น ก็ถืกเอิ้นว่า โอ้ย เจ้าลูกกำพร้า เจ้าลูกบ่มีพ่อ เจ้าลูกกำพร้า
ใส่ถ่านนะครับเนี่ย
ให้พระองค์กระทูล
ใส่ความหอมจากถ่าน
เป็นแม่อยู่เป็นประจำ
เป็นธรรมชาติครับผม
ก็เลยคิดหาอุบาย โดยทูลขอกินนม
ครับ สภาพโดยรวมครับ
นมแม่ไว้เนี่ย พร้อมทั้งขอให้แม่เนี่ยบอกความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเพิ่น ในที่สุดผู้เป็นแม่ก็บอกความจริงให้เพิ่นได้ฮู้ เมื่อเพิ่นได้ฮู้ความจริงแล้ว ก็เลยคิดสิไปแย่งชิงสมบัติ
ไผบ่แซ่บจะป่วยนะครับเนี่ย
และก็เพื่อแก้แค้นให้ผู้เป็นพระบิดา จากนั้นก็เลยตั้งจิตตั้งใจศึกษาศิลปะวิทยาทุกอย่างที่สิเฮ็ดให้เวียกงานของเพิ่นได้สำเร็จ